ก็แก่
แปดหกกันละ
ฮะ มีสองตัว
แต่ว่าลุงหยุดเนี่ยเพิ่นก็บอกนะบอกหนาเด้อย่าลืมเด้อ
จ้า อัน
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเจ้าอย่าลืม
งวดใดก็งวดนั่นอยู่ดอกฝันเลข
แปดหกนะคะท่านผู้ชม
แท้ๆเพิ่นว่า
งวดหนึ่งกับฝันว่าพระมาเฮียนก็มาบอกเลขก็ออกงวดจังมันตัวใดลืมแล้ว
เอางวดใดเดี๋ยวนี้ยายเว้างวดนี้
ฝันรู้อยู่เด้
ค่ะ
ฝันรู้ดู
เอาบันนี้อันที่เพิ่นว่า
ที่แทบทุกงวดเลยทางว่าเถอะ
แม่อันอันที่เพิ่นว่าแปดหกนี่แม่โอแม่นบ่ที่เพิ่นตี
ยังบ่แน่แหล้วยายก็บ่ทันตีแล้ว
เอานี่นะเพิ่นว่าเป็ดยางมาดูแม่ก็ทั้งน้ำกันอยู่เมื่อกี้ไหมค่ะ
เป็นหน้านี่รหัสไวไฟบ่
คุณแม่ก็
มันบ่ได้บอกเป็นตัวเลข
รหัส
รหัสไวไฟ
คุณแม่ตีเป็นตัวได้
เนาะเฮา
รหัส
บัดนี้เพิ่นว่าเป็ด
เฮาตีเอา
Wi-Fi
ยางลอยๆมา
ซื่อเนาะ
โอ้ก็เป็ดเป็ด
ของไผ
ของอ่ะแม่นายจ้ะ
มันก็เป็นแปดคันผู้ชาย
ไม่ได้หั่นล่ะ
เป็ดเป็นแปด
มีมันก็หกแปดคือเก่านั่นล่ะ
เออ
ตีคือกันแม่นบ่ค่ะ
ตีคือกัน
ตีคือกัน
แม่นแม่น
คุณ
เลย
ล่ะ
ตีคือกันเนาะตัว
แม่นบ่อันนี้บ่เฮาก็
จ้าจ้า
นี้เนาะ
บ่รู้จัก
เพราะว่ามันเป็นแปด
จมเฮ็ดให้แค่อันกระเป๋ากู
เป็ด เป็ดแล้วมันเป็นแปดอยู่แล้ว
เป็ดเป็นแปด
ค่ะ
คันผู้ชายมันก็น้ำหก
ปิยดาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เอ้า
ปิยดา
ค่ะโอ้นะคะ สรุปแล้วอัน
รหัสจังไดล่ะอันนี้
คุณแม่ก็ตีเป็นตัวเลขแปดหกคือกันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม
อยากมาสิแม่นตัวใดเด้อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ทันน่ะใกล้มือเนาะ
เฮากับบ่ทันได้ใกล้
ฮะ
ใกล้มือเดี๋ยวสิฝันอีกไปอีกอยู่เด้อ
มันบ่ทันได้ใกล้มือ
อันนี้ฝันแล้วบ่ยายฝันบ่ที่เว้าอยู่ดิ
เออฝันฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเป็ดเข้าบ้านหลาย
ฝันนั่นล่ะคนฝันนั่นล่ะ คัน
โอ้
ตามทำนองนั่นคันเลขออกปั๊บเราสิฝันฝันปั๊บนี่แล้วมันสิเข้าคันคันฝันแต่ที่เดียวไผก็สร้างคันคันเลขออกปั๊บนี่มาลงขึ้นสิฝันต่อนี่เพราะ
เออ
เออ
ว่ามันเลขสิเข้า
โอ้
คันคันคันฝันต่อไปอีกอะมันสิไล่ไปเลยว่ะ
อืม
เฮาก็จับเอาแต่ต้นที่กก
บอกที่แรกที่เราฝันเลยแม่นบ่ยาย
เออ อีหลีนั่งตีบจื้อไว้
ข้อยก็ฝันแล้วมื้อแลง
แม่
เจ้าอย่าไปเอาตัวที่สุดท้าย
โอ้เมื่อคืนนี่ เอาบ่
บ่
เอาที่กกเลย
บอกไป
อ้าวยายหนูยังบ่ได้ฟังความฝันของคุณยายเลยคุณยายฝันว่าจังไดก็เห็นว่าเป็ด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 
แต่ว่าข้อยฝันเด็ก ฝันเด็ก ข้อยฝันเด็กก็บ่เคยอ่ำเด้ข้อยสิเว้า
ข่อยบ่บอกไปง่ายๆ
ให้คนฟังดูเด้
เฮ็ดรังเขาบ้านยากยาก
เด้
เป็ดลังเข้าบ้านเข้าทางพี่ลังเข้ามาพี่
ค่ะ ค่ะ
มากหลายหนึ่งแต่ว่าหากเป็นผู้ชายเจ้าของเป็นผู้ชาย
อ๋อ อ๋อบอกค่ะ
จังไดกับบ้านเฮาสิถูกเลขอีกซั่นเด้
โอ้ ความหมายนะบอกค่ะ
ความหมายอะ
อ๋อ
เป็ดมันก็เป็นแปดเนาะผู้ชายก็เป็นน้ำหกเนาะก็รู้สึกว่าตีแปดหกหกแปด
ค่ะ อืมค่ะ
พ่อใหญ่อยู่ให้อิหยังว่าซั่นว่าหั่น
คุณยายตีหกแปดแปดหกบ่ค่ะ
แปดหกหก
อ๋อ เป็ดนี่ก็ต้องเป็นแปดแม่นบ่ค่ะ
จ้าเป็นแปด
ผู้ชายนี่ยายก็ตีเป็นหกแม่นบ่ค่ะ
ตีเป็นหก
อ๋อ งวดนี้เนี่ยคิดว่าหกแปดแปดหกบ่คุณยายว่า
ว้าย
นี่มันสิออก
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะอันงวดหนึ่งแฮงอันฝันว่าอันผู้หญิงมานอนนำผัวมันบอกสี่หกคือหกสี่งวดนั้น
อ๋อ
อีห่านั่นลุกขึ้นนะว่า อายุข่อยแล้วเราก็สิได้สี่สิบหกปีเพิ่นว่ามันก็ออกอีหลีว่างวดนั้น
อ๋อ ออกสี่หกนะบ่ค่ะ
เออก็ถือคือกันงวดนั้นก็ได้เอ้าอายุข่อยก็เราก็ได้สี่สิบหกปีหนึ่งเด้เพิ่นว่า
อืม ค่ะค่ะ
ฝันว่ามันมานอนนำผัวเจ้าของนี่แหม
มันละออกอีหลีบ่คะยาย
มันน่ะบอกเลข
อืม
โอ้ยฝัน
เจ้าฝันก็จะฝันว่าอั่นมีผู้เฒ่ามาเอาเงินปอนขึ้นทั้งปองให้ซื่อๆก็ตีถูกได้ใหญ่
เออ
ค่ะ
เอ้ามัน สำคัญเนี่ยเราเรา
อ๋อแสดงว่างวดนี้น่ะยายมัก
การตีเลข
ยายโหลเราสำคัญคนสำคัญ
แล้วหันว่าจังซั่นแม่นบ่
เออ
เออ
งวดนี้มักแล้วตีเป็นหกแปดตีคุณยาย
คือหกแปด
อ๋อหกแปดนะครับ
โอ้บ่ได้โชคได้ลาภปุ๊บก็ฝันปั๊บแล้วเนาะเนาะ
ฝันบ่เด้
แสดงว่าคนสิถูกอีกแม่นบ่คะคันว่าเห็นเป็ดงาบๆนะ
พระเจ้าเอิ้นฝันต้องงวดเนาะ
อาจจะถืองวดนี้ก็ได้
อ๋ออาตีบ พยายามแกะเข้าไปข้าวโพดเนี่ยจะได้รับทรัพย์งวดนี้ล่ะ บริวารแถวนี้นะคะทำงานค่ะ แกะข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็ถึกด่างไปนำแล้วแต่ละคนก็ได้หลายเนาะน้ำตาหยุดเนาะเดี๋ยวคุณยายคุณยายชื่อว่าจังใดก็คุณยายแกอันที่ฝันนั่นไหมคะ
ยายบอก
ค่ะ
ไม่รู
ไม่รู้
ยาย้รู้เนาะค่ะ
สิบสองนั่น
อ่าเพิ่นก็เคยฝันเด้อค่ะ
ไม่รู้
เพิ่นว่าฝันเห็นเป็ดอย่างที่เพิ่นเว้าเด้อค่ะคันเห็นเป็ดหยาบหยาบหลายๆนะแปลว่าคนที่ถูกเลขอีกแม่นบ่ยาย
คนสิถือเลขอีก
สิมีโชคมีลาภแม่นบ่ค่ะ
บ้านเฮาสิถือมีโชคมีลาภอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขาเจ้าเว้าหยังอยู่แน่
ว่าหยังก็สร้างเรื่องของอีปะ
บ่แม่นเขาเจ้าเว้าอีก
อันนี้น่ะตีได้ตัวส่ำนี้เนาะยายเนาะหากเคยฝันจั่งซี้น่ะถูกแม่นบ่ค่ะ
จ้า ฝัน
อ๋อ
มันอยากเอาอยู่เด้อยากถืออยู่เด้
อ๋อบ่ค่ะ
อืม
อืม
ฝันแต่หัวที่
ค่ะ อันถ้าคันสิเว้าเลขอัน8 8หยังก็ยาย8668เนาะมาใกล้ๆของตายุทธแท้แล้ว
จ้า
อืม
มันก็อยู่ถึง
66 กับ 3993 คืออันน่าเฮงว่าแท้
โอ้นี่บ่ตั้งตังมา
งวดนี้
คือเลขตัวเดียวกันวนๆเวียนๆเดียวแท้ว่า
อ๋อ
โอ้
คนคนสองคนนี่สองคนนี่คันเขาเขาน้ำกันเด้
คนใดยายคนใด
เออ
คุณลุงยศกับคุณอาโหลนี่
โอ้กับอันคุณคุณยายโหลแม่นบ่ค่ะ
คันสองคนนี่ฟันนี่มันสิเข้าน้ำกัน
โอ้
ลุงยศนี่ก็เข้ากับอาโหลเข้ากันได้
นี่ บ่
สองคน
สิมีโชคเนาะอื
ถ้าอาจารย์ยุทธนี่นะจะบอกให้
ม ค่ะค่ะค่ะ
ไปตามของอาจารย์นั่นแหละ
ค่ะมาคล้ายๆเลขตัวเดียวกันนะแม่ยาย
จ้าจ้า
สุเจ้าอย่าลืมเด้อที่เขาบอกไว้ว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันนะคะ
จ้า
ปิ้นไปก็ได้ แล้วยายแล้วครับฝันอยู่บอกคะงวดนี้
คอยบ่ฝันคอยถ้าจอบแต่น้ำลูกน้ำหลานคอยน้ำลุงยศขันว่าฟันแล้วก็ว่าอย่าลืมไปซ้ำใส่หัวแล้วเพิ่นก็หนี้
ก็ได้คือเก้าแม่นบ่
เขาก็ซื้อเอาซื้อละสิบบาท
อ๋อ
แม่นแม่แต่นอมบ่
อืมไปบอก
ได้มันคือศูนย์หาหาศูนย์
แม่นอมบ่
ธรรมชาติเนาะ
อืม
เป็นบอกเรื่องเรียน
ฝันเลยก็ตามบ่เป็นข่อยนี่ข่อยอยากเว้า
เออ บ่ยาย
ไปอำให้ยังอำมันก็คือเก่า
สร้างสร้าง นั่นผู้ถือดูดูน้ำน้ำน้ำบักหยุดนะ
อย่าไปอำ
เออ
อยู่ตึกนั่นไปเอิ้นมาไม่ใช่หนอมน่ะ
อืม อ๋อ
บ่แม่นเนาะ
ไปไปถามอยู่ตึกเด้อ
ไปถามรถอันนั้น
อืม
ตึก
ไปถือ
อืม
ประจำเลย
รู้ถูกประจำเลยนะมืออันนั้น
ค่ะ
เจ้าปากเจ้าปากก็ซื้อกันตัวอันได้แล้วเพิ่นก็ให้ผู้น่ะ
ลุงยศอะว่าแต่เราฝันเราสิไปบอก
เออ
เออคือกับเพิ่น
อืม
อืม
ก็ให้เพิ่นก็ไปเอาตลอด
เพิ่นก็เขียนเขียนให้ก็เจ้าก็ซื้อ
เออ ค่ะ
ถือรู้อีหนอม
เพิ่นเขียนให้ตัวลุง อยู่ว่าไปเขียนให้ทางเหนือเขาถือเขาก็เอาให้เพิ่น
ยายม่อนนะว่าม่อนจะสิเป็นปอบว่ะ
ยายน่ะถูกมาทุกงวด
เอาเป็นหยัง
ผู้ใด
แล้วยาย
เป็นหยัง
สิเป็น
หลู
คือสิเป็นปอบ
ปอบ เราถือ
ห้างวดนี้บ่ยายหลู
โอ้ยเว้าเลยเนาะ
เพิ่นถือหลายบ่ครับ
เจ้าน่ะ
เออถือ
เอาเอาหกงวดแล้วแล้วอะไร
ถือหลายถือทุกงวดเป็นปอบติ
สามตัวก็ถือเนาะ
ยายหลูเจ้างวดที่หกแม่นบ่เด่น
หากล้องไว้เลยนะ
ลองเบิ่ง
ถูกตลอดแม่นบ่
จะดีวะ
เจ้าน่ะ
ถือบ่บาสองงวดนี่บ่ถือคันแม่นเอาว่านนี่ก็สิถืออีกว่าทักบ่ซื้อ
อี
เพิ่นบ่มักเพิ่นเด็กเขา
ดวงบ่มีที่ใดบ่ดิ
สะอ่อนเจ้าเด้เนาะ
เจ้าคันบ่มัก
เออ
อ๋อ
เพิ่นบ่มักเลข
เป็นคนมีดวงเนาะอันน่ะคันเว้นงวดหนึงแล้วเขามาอีกบ่ค่ะ
งวดหน้านี่ก็ถือซ่อนแหละ
ฝันเห็นเป็ดปานนี้ว่าซะ
เออ
อืม
งวดหน้าก็เป็นทางเฮาท่อนล่ะ
อ๋อเป็นคน
นี่แหละตาน้อมนี่แหละเราเว้าเราก็ถือดูนะ
มีโชคมีลาภ บ่
นี่กำลังเว้าอยู่
คือตัวลุงอยู่เราก็เขียนให้เลยเราก็เขียนไว้เราก็ซื้อหลาย
ค่ะ
เราก็เลยหลายลุงหยุดให้เรา
พอเราสิได้
อืม
ซุ่มอื่นบ่ใจคือข่อยเนาะ
บ่
เพิ่นว่าเพิ่นได้สามหมื่นหัว
แปดหก
อ๋อ ถ้าได้30,000ก็บ่เอาเลขอัน 70 นี่
เพิ่นได้ทุกงวดเด้พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่ถนอมน่ะ
เราได้ทุกงวด
โอ้โฮเราเอามาใช้อัน
เพิ่นเพิ่นซื้อเก่งเพิ่นซื้อหลาย
เอาคนนั้นบักหยุด
อ๋อ
เพิ่นซื้อหลายลุงอันน้าหนอมน่ะ
ค่ะ เลขตายุดแน่แล้วก็เลขตัวเองแน่แม่นบ่คะ
ลุงหยุดเราก็ปล่อยมาหลายงวดแล้วมันเป็นหกงวดแล้วบ่
ตายุดนี่
มันมาแม่นอันอันเบิกตัวเองเด้แต่หยุดนี่
จ้ะ
โอ้ยไอ้
มีแต่เลขลุงหยุดได้บอกเขาเจ้า
ธรรมดาตัวนี้ตา
เพิ่นปล่อยมาประมาณหกงวดแล้วแม่นบ่ครับ เพิ่นให้คนมาบอก
พูดแล้วลุงหยุด
ประมาณนี้ล่
คนมา
ก็ได้
ะ
พ่อใหญ่จอยถือสิบแปดงวดว่ะ
ตายุทธนี่ 18งวด
อืม
พ่อใหญ่จ้อยบ้านนั่นน่ะ
ตัดผมอะ
ตัดผมน่ะ
เอาน้ำพ่อใหญ่หยุดนี่
เอาน้ำพญายุทธนี่ถือแล้ว 18 งวด
โอ้แสดงว่า
แล้วเพราะว่า
เออ
ป๊าด
แล้วสิ้นเขาจะเข้ากันเด้นะเขาจะไปหากันตลอด
เออ
บ่คะ
ถือแล้วเพิ่นก็
จ้ะ
อ้วนได้แล้วเพิ่นก็ให้กันเนาะ
อ่า
แล้วก็ให้กันตัวแล้วลุงหยุดแล้วบ่ซื้อแล้วก็เอาน้ำเขาเจ้า
อ๋อ นี่ตายุดเราบ่ซื้อ
ได้เลขนั่นแหม่
ครับ
อืม
เพิ่นได้เลขให้เขาเจ้า
งวดงวดมันดอกกัน
ป๊าดเพิ่นถือมาแตะ
ตลอด
จอยตัดผมมัน
โดนแล้วเนาะ
งวดมัน
ถือ
เราแต่สิรู้จักเพิ่น
ดอกกัน หนึ่งเก้าของหันเนาะพ่อ
ตลอด
อืม
ใหญ่รวยก็บอกบอกแค่วันมุ่นเนาะ
ผู้อยู่ใกล้ก็บ่รู้จักเด้เนาะ
อืมบ่ได้หัวหัว
พระเจ้าถือ
บ่ใกล้
สา
บ่ได้
แล้ว
เขาเจ้าก็เอามา
เด้อ
ผู้คนบ่
ให้ที
แบ่ง
สนใจกับ
ละห้าร้อย
ปันเนาะ
เราเราเราบ่คนสิเป็น
ห้าร้อย
คน
คนสิไปเว้าจะก็แก๊กๆเด้ลุงยศน่ะ
คนก็สิบ่สนใจปานใดเนาะ
เราบ่น่ะถ้าเว้าน่ะเราสิแล้วไปเลย
เราเว้าไปแล้วก็แล้วไปจังซี่นะ
แม่นทุกคนมีแต่หายเรามีแต่ว่าเมา
เพิ่นก็เขียนให้เขียนใส่มือกับเจ้า
อืม
เราไปหาเขียนใส่ตีนใส่มือให้เขาเจ้าเลยลุงยศแล้วเราบ่ได้อันนั้น
เออ เราก็มักเลขเด้แต่อยู่แต่ว่าเราบ่มักซื้อ
มักเรียกเดี๋ยวเพิ่นก็มักดื่มน้ำแหน่จักหน่อยคนเลยบ่หัวซาติ
เออ
บ่ได้หัวซาได้ย้านแต่เราเมาไปหม้องนั้นหม้องนี้
เออคนมักเมา
ย้านเราลายบ่
พูนรวดคิว
เออ
เลยบ่สนใจแต่ว่ามาบ่ได้ก็ถือมานั่น
อันเดี๋ยวว่าตกอยู่ป่ายาขาตลอดเด้อ
เออผู้ลางคนก็ว่าย้านเราลายเราเมาเหล้า
เออ
แม่นเพราะว่าเราเป็นคนขี้เหล้าก็เลย
เออ
ลูกหลานก็บ่ได้ให้ความสนใจได้ยายทุกคนบ่สนใจเลยว่าเราเอ็ดเลขเอ็ดเบอร์มีแต่หาย
เราเฮ็ดมาแต่ก่อนเฮ็ดมาโดนแล้วลุงหยุดคนมีน้ำหลายละ
เออ
คนมีน้ำเหล้ามาหลายแล้วลุงหยุดน่ะ
ค่ะ
อืม
อืมซุเจ้าก็พลอยได้น้ำลาวนำเนาะ
ก็ได้ใส่น้ำลุงแล้วเป็นละสิบบาทเก้าบาทก็พอ
อาต้อมว่าอยู่เด้ออาต้อม ถ้าซื้อคอนโดอยู่บอกมาจังๆ
ยายเล็กเลยอั่นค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 นซื้อน้ำมัน
คนได้อยู่บ่หวดนี่ปะตอม
คุยกันคุคืนกับอา
เลขฟ้ากะโลกมันมีแปลงนะ
เอามาปล่อยเงินกู้ยังบ่พอเนาะยังสิมาซื้อคอนโดอีกอยู่บ่ได้ซั่นเด้อ
สองหกศูนย์นำมาทุกงวดงวดนี้บ่นำเพิ่นว่าจะออก.
ค่ะ
ว่าก็ซื้อน้ำอาอาตอมมาในกระจายหนีเราอยู่
บอกซื้อนะอานะเพิ่นก็ถามได้เลขตัวใดอะมาให้แน่ไปหาตายุทธเพิ่นว่าเราเอาแต่งวดก่อนบ่ได้อางวดที่อันยายตายอะแหม
งวดเมื่อวานนี่ล่ะเว้ากันเป็นหนี้เราอยู่ยังบ่ทันได้จ่ายอยู่
อ้าว บ่งวดก่อนน่ะแหม
สิได้เจ็ดสี่
เออ
น้องอยู่บ้านค่ำนั่นล่ะมากระแสกสิขามนตายอยู่
อ้าว
น้องน้องอยู่นี่บ่ได้เอาหัวใส่เลย
เราไปน้ำคำเชียงวันบ่ไปน้ำคำบ้านคำเชียงวัน
ก็ไปตัง คนเฮามันบ่มีพร้อมกันเด้
น้ำอาวนะบ่
นอนต่างเนาะเฮาเว้า
อือฮึ
ไปเชื่ออย่างมันก็บ่ออก
แม่นก็ก็คือจังซั่น
มันสิมาสิถือทุกงวดแต่ข้อยได้เว้าอยู่
เออเออเออก็เลยบอกน้ำเพิ่นซะบ่ผัดมาออกเนาะ
เอาตั้งแต่เจ็ดอันอันอันเอียงก็สี่ศูนย์เจ็ดเอาอยู่แต่ว่าเจ็ดศูนย์บ่ได้เอา
อืม
คอยคอยพัน
แต่ว่า
เลขสองตัวก็บ่ได้ซื้อ
คันลุงยุทธบอกอะคอยคอยพันมั่นใจว่าลุงยุทธเขา
แต่ว่าเขาอีโจงนี่สิเชื่อขนาด
คอยคอยเสื้อเด้
เมื่อ
อืม
คอยเสื้อแล้วเด้ลุงยุทธว่าคอยสิได้มาบ่
เมื่อบ้าน เมื่อไม่เฮ็ดคลิปเพิ่นผมผันมั่นใจเด้
ถ้าคอยสิได้หกหวดบ่อันบ่ครอบ
โอเค
เพราะว่ามันมีผู้หนึ่ง
เสื้อลุง เสื้อ
เจ้า
ผู้หนึ่งเขาเจ้าถือมาสามสิบ
ลุงเจ้าของเด้
เชื่อแม่นบ่
งวดเขาเจ้าก็ให้เจ็ดศูนย์ตัวเดียวคือกัน
เสื้อ คันเราเว้าออกมามัน
บอก
ผมเลยคิดว่าเลขตัวนี้ต้องมานะ
สิเป็นเลขเลย
อืมค่ะ
บอก
เมื่อกับผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายเป็นอย่างเจ็ด
แต่ผู้บ่เสื้อก็คือบ่ถือว่าเราเมา
อื
ศูนย์นะ
บอก
ม
จังซั่นล่ะ
ค่ะ
คันผู้บ่เสื้อน่ะคือว่า
ผมซื้อไว้หลายอีหลีเด้
เจ้าก็จื้อข้างล่าง
เราเมาแล้วก็คือบ่ถือน้ำเหล้า
อันยายอันยายอัน
แต่ว่ามันไปอยู่ข้างบนน่ะ
ที่ถูกมากับเรานี่ประมาณจักงวดล่ะค่ะ
คอยน่ะข้อยก็ได้น้ำเหล้ามาตลอดแล้วสิหกหวดมาแล้วเด้ข่อยอยู่ดอก
บ่ประมาณจักงวดหกงวดแล้วบ่ค่ะ
งวดที่หกแล้วนี่
ยายโจกนี่ได้ยินนี่แล่นหนูเด้คัน
อ๋อ
เราจบ
ได้ยิน
ออก
เรา
แล่น
น้ำตา
เห็นล้าน
ได้
หยุดอย่างเดียวเลยแม่นบ่นี่
เปอร์เซ็นต์แล้วอืม
อือ
ขาลุงอย่างเดียว
นะครับท่านผู้ชมครับอ่าคุณยายเพิ่นก็มาร่วมทำงานกันนะครับ มาแกะข้าวโพดนะครับ เพิ่นก็เว้าความฝันสู่กันฟังนะครับ
ได้ได้ได้โจกเราเส้นไว้อยู่ร้อยแต่ว่าเราบ่เสียงเอาเราเสียงเอาหกสิบบาทที่ตอกได้เสียงเอาต่อตัวคุณยาย
คุณยายเพิ่นก็เคยฝันแม่นฝันดี อ่าฝันเข้าทุกงวด นะครับเพิ่นก็ฝันว่าเป็ดเข้าบ้าน
ตอกก็ได้ ตอกเลยสี่สิบบาทเพราะว่าจูบบ่เส้นเอา
นะครับ บัดที่นี้เพิ่นก็เลยตีเป็น
จ่ายเอา
เอ่อผู้ชาย
เส้นแล้วตอกบ่จ่ายอันจูบบ่จ่ายเอา
ผู้ผู้ชายผู้เป็นไรเป็ดนะครับ
ตอกเพิ่นได้จ่ายเอาสี่สิบบาท
อันนั้น เป็ดเข้าบ้านคุณยายนี่ คือคือมีผู้ชายนำผู้ชายเป็นผู้ใดครับผม
ก็สิเป็นผู้เลี้ยงเป็ดแล้วล่ะ
โอ้ผู้เลี้ยงเป็ดเป็นบ่
จ้าจ้า
เป็นผู้เลี้ยงเป็ดนะครับ ผู้ชายเป็นผู้เลี้ยงเป็ดเป็ดเข้าบ้านคนเลยตี ผู้ชายเป็นหกเป็ดเป็นแปดนะครับเพิ่นก็เลยเป็นเพิ่นตีเป็นหกแปดนะครับหกแปดนี่ใกล้เคียงกับของอ่าคุณตายุทธพร้อมนะครับ คุณตายุทธนี่หกเก้าอะหกแปดหกเก้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเด้อพี่น้องเด้อ
นับ
อืม
ก็ตัวเดียวกัน
ปั๊บเลยตี
ปิ้นขึ้นปิ้นลงแล้วมาเก่า
ตัวเลขตัวเลขน่าสนเบิงถ้าเทียบเป็นโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนนะครับ สิ่งที่นอนสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอนนะครับ
นอนแน่
เอ่อเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับก็ขอให้โชคดีโชคมาน้ำกันสุผู้สุคนเด้อบัดจังหนึงเว้ากันเล่นกับแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขนี่นำไปพิจารณาเบิ่งครับ
เอาได้ยินแล้วเขาบ่ไปซื้อลอตเตอรี่บ่ได้กรุงเทพ
เฮงเฮงรวยรวยหมันหมันๆเด้อพี่น้องเด้อโชคดีครับสวัสดีครับผม